สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับ เอฟ ซี หรือแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้ พี่ให้น้องได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับ เมื่อวานนี้ก็ เขาวิ่งรูดครับ เขาพีกับ บีนะครับ เฉพาะกิจนั่นติเขาคักเขาแน่ครับแตกเจาะแตกบนล่างนะครับ สี่หนึ่งแปดสี่ แต่ว่าบ่เป็นน้อยหลักครับ ก็ให้หนึ่งกับสี่เนาะเมื่อวานนี่ พี่ก็เขาวิ่งรูดสี่บนครับ วีก็เขา วิ่งรูดหนึ่งล่างครับ ตัวตัวกันศูนย์กับมาสองน้อยคือกันครับ ครับมื้อนี้ให้เด่น เจ็ดหกสองสี่ครับ สาย หวยชุด กับเจ็ดหกสองสี่ วิ่งรูดเจ็ดหกครับ ตัวเดียวครับตัวเดียวเจ็ดครับ เบิ้ลครับหกหกเจ็ดเจ็ดครับ สองตัวเจาะครับ แนวทางสองตัวเจาะ เพียดให้กับมี หกสองหกสี่ หกห้าหกแปด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหก เจ็ดแปดครับ สามตัวครับ แนวทางสามตัวที่แอดให้กับมี แปดหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม หกสามแปด สี่สองเจ็ด หนึ่งแปดหกครับ ตัวระวังครับ ระวังหาด้วยครับ หาสี่หาแปดครับ ตัวระวังครับหาสี่หาแปด ถ้าวิ่งรูดสามตัวกับมี เจ็ดหกห้านี่แหละครับห้าหกเจ็ดนี่แหละครับ ครับ หวยกับมีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็กด เลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ เอฟ ซี ที่เขามาให้กำลังใจ กันซุมื้อซุมื้อครับเขามาดูมาชมมาเป็นกำลังใจให้กันครับ หวยก็มีเขามีหลุดครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ